ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยแอป Blockdit ฟังพอดแคสต์ใน Blockdit ความคิดจะไม่ติดอยู่บนถนน บริษัทกาแฟดำจำกัด บรรดาผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกกำลังวิ่งกันจ้าละหวั่นเลยครับ พยายามหาข้อมูลเห็นภาพจากเกาหลีเหนือ เมื่อวันเสาร์ ที่ สิบ ตุลาที่ผ่านมา การสวนสนามครั้งใหญ่ ที่เปียงยาง มีการโชว์อาวุธเหมือนกับทุกปี แต่ว่าปีนี้นี่ มี ขีปนาวุธยักษ์ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา สร้างความตื่นตระหนกพอสมควรสำหรับผู้ที่เกาะติดข่าวกรองของเกาหลีเหนือว่า กำลังสร้างแสนยานุภาพทางทหารอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า โอกาสนี้ก็สำคัญครับ ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของการก่อตั้งพรรค คนงานหรือ Workers' Party ก็คือพรรคคอมมิวนิสต์ พรรคเดียวของเกาหลีเหนือแหละครับ ที่ตั้งมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่ของคุณคิมจองอึน ซึ่ง เป็นการ ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าคิมจองอึน ผู้นำปัจจุบันนั้น ยังทุ่ม เงินทอง ทรัพยากรทั้งหมดเพื่อจะเป็นประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ ไม่สนใจว่าจะเจอกับโดนัลด์ทรัมป์มาแล้วสองครั้ง แต่ไม่ได้ผล โดยเฉพาะยิ่งใกล้เลือกตั้งของสหรัฐเนี่ยผมก็เชื่อว่าคิมจองอึนยิ่งต้องการเรียกร้องความสนใจจากทั่วโลก ในเมื่อทรัมป์ไม่ทำตามที่คิมต้องการก็คือยกเลิกการคว่ำบาตร และ ให้มีการค้าขายปกติกับ เกาหลีเหนือ คิมก็ถือว่าอย่างนี้เท่ากับ หักหลังเท่ากับกลืนน้ำลายทรัมป์ทำอย่างนี้ไม่ได้ แต่ทรัมป์ก็เคยบอกครับว่าจะ ยกเลิกการคว่ำบาตรการบอยคอตเศรษฐกิจเกาหลีเหนือก็ต่อเมื่อ คิม พร้อมที่จะ ยกเลิกหรือทำลายทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับอาวุธนิวเคลียร์ คิมบอกว่า no ท่านต้องทำก่อนท่านต้องแสดงความจริงใจก่อนเราถึงจะทำ ไปไปมามาทรัมป์เข้าสู่กระบวนการ เลือกตั้งแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไร ให้คิมจองอึน มีความรู้สึกว่าตัวเองได้ชัยชนะจริงๆดังนั้นพอ งาน สวนสนาม เมื่อเที่ยงคืนของคืนวันเสาร์เกิดขึ้น ผู้คนก็เลยตกใจพอสมควรว่าเอ๊ะขีปนาวุธที่โชว์อยู่เนี่ย ที่อยู่ในขบวนพาเหรดใหญ่เนี่ย มันเป็นขีปนาวุธ พิสัยไกลที่เรียกว่า ไอ ซี บี เอ็ม ล่าสุดหรือเปล่า ไอ ซี บี เอ็ม นี่ก็คือ Intercontinental Ballistic Missile นะครับ Intercontinental คือยิ่งข้ามทวีปได้ เป็นขีปนาวุธที่ ถ้ามันเป็นจริงและมันไม่ใช่อย่างที่นักวิเคราะห์บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยมันของปลอมหรือเปล่าข้างในมันกลวงหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีใครรู้เพราะว่าที่ผ่านมาบางคนก็ไม่เชื่อว่าเกาหลีเหนือสามารถพัฒนาขีปนาวุธได้ขนาดนี้แต่ก็ทำสำเร็จ ที่เขาเรียกว่าเป็นขีปนาวุธซีรีส์วาซอง สิบสี่ กับ สิบห้า เป็นซีรีส์ตามหมายเลขเลยนะครับ วาซอง สิบสี่ เนี่ยทดสอบเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อสามปีก่อน ปรากฏว่ายิงได้ถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรตอนนั้นเนี่ยก็หมายถึงสามารถไปถึงยุโรป ทั้งหมด และอเมริกาบางส่วน นี่คือแผ่นดินใหญ่อเมริกาบางส่วนนะครับ พอมาถึง วาซอง สิบห้า ในปีเดียวกันท้ายๆปีเนี่ยก็มีการทดลองเพิ่มเป็นรุ่นต่อมา รุ่นนี้ยิงได้ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรครับ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรยิงจากเกาหลีเหนือเนี่ยมันไปถึงทวีป อเมริกาทั้งทวีปเลยครับ ดังนั้นจะบอกว่าคิมจองอึนคุยโม้โอ้อวดทำได้จริงหรือเนี่ยอเมริกา โดยเฉพาะบรรดาเสนาธิการทหารนักวิเคราะห์ ทางด้านแสนยานุภาพทหารก็บอกว่าประมาทคิมไม่ได้นะ เพราะคิมเนี่ยได้ เทคโนโลยีทั้งจากจีนและจาก รัสเซียด้วย และพัฒนาเองก็ไม่น้อย ดังนั้นพอในการพาเหรดล่าสุด ทำไมเริ่มเที่ยงคืนผมก็ไม่ทราบแต่ว่าเป็นเรื่องประหลาดมาก เที่ยงคืนเป้งเนี่ยการสวนสนามเริ่มไปจนถึงเช้าตรู่ครับ และตัวคิมเองก็แต่งชุดสีเทาไม่ได้แต่งชุดทหารไม่ได้แต่งชุดเหมาอย่างที่เคยแต่งแล้วนะครับ เป็นชุดสากล และวันนั้นเนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจสองเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือขีปนาวุธใหม่หรือเปล่า สองคือมีบางช่วงบางตอนเนี่ย คิมจองอึนถอดแว่นน้ำตาซึมครับ พูดหลายประเด็นที่ รู้สึกว่าจะเป็นการคล้ายๆกับขอโทษประชาชนด้วย แต่เอาเรื่อง ไอ ซี บี เอ็ม ก่อน เจ้า ขีปนาวุธใหม่เนี่ย มีนักวิเคราะห์บอกว่า เจ้าขีปนาวุธใหม่ ไอ ซี บี เอ็ม หรือว่าขีปนาวุธพิสัยไกล วางอยู่บนยาน พาหนะรถเคลื่อนที่จรวดขนาดทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้อ ยี่สิบสอง ล้อนี้ต้องถือว่าเป็นรถ ใช้สำหรับเป็นฐานยิงที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เกาหลีเหนือเคยแสดงออกมา เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการจับได้วิเคราะห์จากรูปและวิเคราะห์จากข้อมูลข่าวกรองเนี่ย รถสำหรับเป็นฐานยิง จรวดของเกาหลีเหนือใหญ่ที่สุดในอดีต สิบแปด ล้อเท่านั้น ครั้งนี้นับไปมาเนี่ยมี ยี่สิบสอง ล้อนะครับ นอกเหนือจากขีปนาวุธใหม่ซึ่งบางคนก็เรียกว่าเอ๊ะมันเป็นฮวาซองซีรีส์ล่าสุด สิบหก หรือเปล่ามันมี สิบสี่ สิบห้า แล้วมันเป็น สิบหก หรือเปล่าแล้วถ้ามันเป็น สิบหก มันก็ต้องยิงได้ไกลอย่างน้อยที่สุดก็พอๆกันกับฮวาซอง สิบห้า ซึ่งยิงได้ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรสิหรือมันต้องมีอะไรใหม่มันถึงจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดได้ ในวันนั้นในพิธีสวนสนามเนี่ย นอกจากจะมี ไอ ซี บี เอ็ม คือเป็น Intercontinental Ballistic Missile ที่ยิงข้ามทวีปได้แล้วเนี่ยก็ยังมี ขีปนาวุธแบบยิงจากเรือดำน้ำได้ด้วย ยิงจากเรือดำน้ำนี่เขาเรียก Submarine Launch Ballistic Missile Submarine Launch แปลว่ามันยิงได้จาก ใต้น้ำ แล้วว่าศัตรูจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจะมีการยิงจากจุดไหนอย่างไรบ้าง นี่คือสิ่งที่ทำให้ นักวิเคราะห์ ผู้เชี่ยวชาญด้านทหาร กูรูทางด้านกองทัพของทั้งโลกเลยครับไม่ใช่เฉพาะอเมริกา พยายามที่จะศึกษาแม้กระทั่งจีนผมว่าหนึ่งอาจจะมีข่าวกรองที่ดีกว่าสหรัฐในเรื่องเกาหลีเหนือ สองจีนคิดอย่างไรถ้าคิมจองอึนพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ได้ถึงขนาดที่ อาละวาดใครก็ได้ ผมก็เชื่อว่าจีนก็คงไม่สบายใจนักแต่จีนก็มองว่าการที่เกาหลีเหนือทำอย่างนี้เพราะอเมริกา และเพราะโดนัลด์ทรัมป์ไม่จริงใจกับคิม และเพราะโดนัลด์ทรัมป์ข้ามหัวจีนไปพูดคุยกับคิม คิมเองก็ตอนแรกก็นึกว่าสามารถทำให้ทรัมป์ยอมตัวเองได้แต่ที่ไหนได้ครับไม่เป็นผลเช่นกัน ดังนั้น อาวุธใหม่ล่าสุดจึงกลายเป็นประเด็นที่มีคนวิ่งหา วิเคราะห์เจาะหาข้อมูลใหม่ๆว่าเกาหลีเหนือกำลังทำอะไรอยู่ขณะนี้ แล้วถ้าหากมีอาวุธอย่างนี้ ก็เท่ากับว่า กำลังบอกชาวโลก ว่าสิ่งที่เรียกว่าเป็น ความพยายามจะสร้างสันติภาพหรือจะยกเลิกโครงการนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นใกล้ๆเร็วๆนี้ครับ ในคำ สุนทรพจน์คำปราศัยของคิมจองอึนคืนนั้นเนี่ย ยาวประมาณ ยี่สิบห้า นาทีครับ บอกว่ามีน้ำตาไหลออกมาเป็นบางช่วง แล้วก็ยังยืนยันนะครับว่าเกาหลีเหนือยังคงเพิ่ม แสนยานุภาพ ป้องกันตัวเองควบคุมจัดการอันตรายภัยคุกคามจากศัตรูรอบด้าน รวมทั้งภัยนิวเคลียร์ด้วย แน่นอนครับคิมจะต้องอ้างภัยนิวเคลียร์จากอเมริกาเพื่อที่จะสามารถพัฒนาอาวุธของตัวเองได้ คิมจองอึนบอกด้วยครับว่าเขาหวังว่า เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เนี่ยจะกลับมา พัฒนาความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งได้ เรื่องนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจในสุนทรพจน์วันนั้นมีสามเรื่องครับคือเรื่องอาวุธ ไอ ซี บี เอ็ม ล่าสุด สองเรื่องเกาหลีใต้ น้ำเสียงของคิมต่อเกาหลีใต้ครั้งนี้อ่อนลงไปเยอะพร้อมจะจับมือพร้อมจะพูดคุยทั้งทั้งที่อย่าลืมนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองยังประกาศเลยว่าตรงชายแดนที่เกาหลีใต้เอาลูกโป่งลูกบอลลูนมีข้อความด่าเกาหลีเหนือลอยขึ้นไปโดยฝีมือของผู้แปรพักจากเกาหลีเหนือเนี่ยทำให้เกาหลีเหนือโกรธมากเกาหลีเหนือบอกว่าอย่างนี้ทำสงครามกันดีกว่าคุณเอาคนของผมที่หนีไปอยู่กับคุณแล้วมาสร้างให้เกิดภาพลักษณ์เสียหายกับเรา แต่ว่าล่าสุดคิมมีเสียงเบาลงครับแสดงว่าจะต้องมีจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ที่น่าสนใจนั่นเป็นข้อที่สอง ข้อที่สามก็คือเรื่องที่ ทำไม จึงสะอื้นในช่วงที่พูด มีคำแปลคำปราศัยช่วงนั้นมาผมอ่านแล้วก็รู้สึกว่าแปลกๆเหมือนกัน เพราะว่าคิมจองอึนพูดคล้ายๆกับว่าตัวเองเนี่ยทำไม่ได้ดีเท่าปู่และพ่อ ในการที่จะ บริการรับใช้ประชาชน ตอนหนึ่งคิมบอกว่า ความศรัทธาความรักของประชาชนต่อผู้นำเนี่ย สูงเท่ากับขึ้นไปบนฟ้า และลึกเท่ากับลงไปใต้น้ำแต่เขาบอกว่าเขาเองเนี่ย ยังไม่ สามารถจะทำอย่างนั้นได้ เขารู้สึกว่าเขายัง ไม่สามารถทำให้ประชาชนเกาหลีเหนือเนี่ยสมหวังในเรื่องเหล่านี้ซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่าเราไม่เคยเห็น ท่าทีอาการแบบ นี้จาก คิมจองอึน คิมจองอึนอาจจะกำลังบอกกล่าวอะไรบางอย่าง คิมจองอึนอาจจะป่วยอย่างที่เป็นข่าวลือก็ได้ คิมจองอึนอาจจะกำลังเตรียม ให้ น้องสาวที่เป็นข่าวคราวว่าประกบตัวเองมาตลอด ที่จะมา อย่างน้อยที่สุดเคียงคู่ตัวเองหรือเปล่า และคิมกำลังจะปรับโครงสร้างการบริหารมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ทำไมพูดไปสะอื้นไป น้ำตาไหลต้องเช็ดน้ำตา มันอาจจะเป็นแรงกดดันที่มาลงที่ตัวเขาว่า เขาเนี่ย ไม่สามารถแก้ปัญหาลึกๆหลายเรื่องได้หรือเปล่าโดยเฉพาะความยากจน คิมไม่เคยยอมรับนะครับว่าเกาหลีเหนือมีปัญหาเศรษฐกิจหรือประชาชนอดอยาก เพราะว่าเคยขอความช่วยเหลือจาก World Food Program ของ ยู เอ็น World Food Program ที่เพิ่งได้รางวัลโนเบลสาขา สันติภาพนี่แหละครับ ซึ่งเข้าไปช่วยอย่างไม่เป็นข่าวเท่าไหร่มาตลอดเอาอาหารเข้าไป ไปป้อนกับคนโดยเฉพาะในชนบทของเกาหลีเหนือที่อดอยาก อย่างชนิดที่หลายคนบอกว่าน่ากลัวพอสมควรครับจีนก็ช่วยอาหารบ้าง แต่ว่าจีนกับรัสเซียต้องแอบช่วยเพราะว่า มี มติของสหประชาชาติเรื่องคว่ำบาตร แน่นอนครับไม่ใช่คว่ำบาตรเรื่องอาหารสำหรับคนจนแต่คว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ เมื่อค้าขายไม่ได้ เมื่อเกาหลีเหนือไม่สามารถจะแลก สินค้าตัวเองกับเงินสด อัตราแลกเปลี่ยนหรือเงินสำรองต่างประเทศก็หดหายไป เมื่อเศรษฐกิจแย่รัฐบาลกลางไม่มีเงินก็แน่นอนครับ ประชาชนจำนวนไม่น้อยที่ไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงเนี่ย ก็อดอยากพอสมควร นี่หรือเปล่าที่ทำให้คิมจองอึนรู้สึกว่าตัวเองนั้นผิดพลาดล้มเหลวในการที่ จะทำให้ประชาชนรู้สึกว่านี่คือหลานปู่นะ ปู่ซึ่งทุกคนถือว่าเป็นพระเจ้า คิมอิลซุง แล้วคุณพ่อของคิม คิมจองอิลนั้นก็เป็นคนที่ถือว่าได้สามารถรับช่วงต่อจากคุณปู่มาถึงคุณพ่อ มีความเป็นผู้นำสูงเข้าถึงประชาชนแต่คิมจองอึนเอง หลังจากที่อยู่ในตำแหน่งนี้มาเกือบสิบปีเนี่ย อาจจะเพิ่งรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองตกอยู่ในฐานะที่ประวัติศาสตร์จะจารึกเขาอย่างไร เรื่องโควิด สิบเก้า นั้นถึงแม้ว่าคิมจะประกาศว่า เกาหลีเหนือไม่มีโควิดเลย แต่ ก็ไม่มีใครเชื่อเท่าไหร่ น่าสังเกตนะครับว่าภาพถ่ายทอดสดของการสวนสนามครั้งนี้นั้นเนี่ย ไม่มีใครใส่หน้ากากนะครับ ไม่มีการรักษาระยะห่างด้วย คนแน่นเพราะเป็นการเกณฑ์มาโดยเฉพาะ ทูตทหาร สวนสนามก็ยืนประชิดติดกัน อย่างขึงขังเข้มข้น ดังนั้นภาพที่ออกมาก็คือว่าเกาหลีเหนือไม่มีปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า เลย แต่ มันก็คงจะ ไม่น่าเชื่อเท่าไหร่ถ้าหากเกาหลีเหนือจะเป็นประเทศเดียวในโลกที่ไม่มีโควิด สิบเก้า แสดงว่าแรงกดดันที่มีต่อคิมจองอึน ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องความมั่นคง เพราะว่าไม่สามารถให้ทรัมป์ยอม เลิกการคว่ำบาตร ทั้งแต่ด้านความสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆที่ดูเหมือนว่าจะไม่ดีขึ้นเท่าไหร่จะมีเพื่อนก็มีกี่ประเทศส่วนประเทศอื่นๆนั้นยังรอให้เกาหลีเหนือแสดงความจริงจังจริงใจในการที่จะยื่นมือออกมาไม่ใช้วิธีการข่มขู่ด้วยอาวุธด้วยการ ขยายแสนยานุภาพทางทหารอย่างที่เห็นกันอยู่ขณะนี้ ฉะนั้นสิ่งที่คนเคยวิเคราะห์เอาไว้ซึ่งเกาหลีเหนือไม่เคยยอมรับก็คือ เกาหลีเหนือมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจหนักมาก หนักกว่าที่คนข้างนอกจะยอมรับได้ แต่ขณะเดียวกันมันก็มีความย้อนแย้งในตัว ถ้าเศรษฐกิจแย่ทำไมคิมจองอึนจึงยังพัฒนาขีปนาวุธใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช้เงินมากขึ้นตลอดเวลา จำนวนทหารที่เราเห็นอาวุธที่เอามาโชว์ไม่ได้มีทีท่าเลยครับว่าจะมีการลดงบประมาณสำหรับการพัฒนาทางทหาร ตรงกันข้ามคิมจองอึนก็ยังยืนยันว่า ทหารกับเศรษฐกิจต้องไปคู่กันนี่เป็นนโยบายที่คิมอ้างว่าประสบความสำเร็จมาตลอด และนี่แหละคือสิ่งที่ทุกคนยังงงๆอยู่จาก กิจกรรมของการสวนสนามล่าสุดครั้งนี้ หนึ่งความแปลกคือว่าทำไมจึงเริ่มเที่ยงคืน ไม่มีพาเหรดที่ไหนไม่มีการสวนสนามที่ไหน ที่มันทำดึกดื่นดื่นดื่นอย่างนั้น อาจจะมีเหตุผลบางประการเช่นความมั่นคง เช่นการที่ต้องการที่จะให้ มีความ สงบเรียบร้อย ไม่เป็นเป้า หรือ เรื่องอากาศเราไม่รู้ แต่ไม่มีโลกนี้ในประเทศไหนในโลกนี้ที่มีอะไรทำแบบเกาหลีเหนือแน่นอนเรื่องนี้ ดังนั้นทั้งหมดนี้จึงเป็นปริศนา คำถาม เรื่องใหม่หลายเรื่องสำหรับเกาหลีเหนือ ในภาวะที่ ต้องถือว่าเกาหลีเหนือเป็นประเทศสุดท้ายที่เป็นคอมมิวนิสต์ อย่างจริงจังอย่างนี้ ไม่มีการผ่อนปรนนโยบายเศรษฐกิจ ไม่มีการยื่นมือออกมากับประเทศที่คบค้าได้โดยที่ตัวเองพร้อมจะ ลดลาวาศอกในเรื่องความเป็นคอมมิวนิสต์ ไม่ว่าจีนไม่ว่าเวียดนามแม้กระทั่งคิวบาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นคอมมิวนิสต์อย่างเข้มข้นนั้นวันนี้ก็ลดความเป็นสังคมนิยมลง พร้อมที่จะมาใช้ บางส่วนของทุนนิยมเพื่อที่จะดึงการลงทุนเพื่อที่จะยก ระดับมาตรฐานชีวิตของประชาชนตัวเอง โดยการยอมให้มีความเป็นทุนนิยมเข้ามาบ้างเพื่อไม่ให้กลายเป็นประเทศที่ ไม่สามารถจะทำมาค้าขายกับใครเลย ดังนั้นเป็นไปได้ไหมครับว่าคิมจองอึนกำลังคิดเหมือนกัน กำลังมองดูจีนมองดูเวียดนาม ครั้งหนึ่งก็เคยตอนนี้นัดพบกับทรัมป์ที่สิงคโปร์ ดึกดื่นก็ลุกขึ้นมาไปเดินดูสิงคโปร์มีไฟสว่าง มีความเจริญก้าวหน้ามีตึกรามบ้านช่องที่คิมก็นั่งคิดแล้วก็บอกกล่าวกับคนทั้งหลายว่าเออ สิงคโปร์ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจสำหรับเกาหลีเหนือ แต่ มันไม่ง่ายที่จะขยับสำหรับประเทศที่มีผู้นำ ที่มีพรรคการเมืองเดียวผู้นำคนเดียว ครอบครัวเดียวมาตลอด โดยที่ยังมีความระแวงคลางแคลงคนรอบข้างตลอดเวลาว่าจะเป็นคนที่ ลุกขึ้นมาเพื่อจะโค่นเขาหรือไม่ ความหวั่นเกรงของคิมที่ว่าอเมริกาจะเป็น หัวหอกในการที่จะใช้คน เพื่อที่จะหนึ่งสังหารเขา สองโค่นอำนาจเขา สาม รวมชาติ เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ด้วยวิธีการทางทหาร ซึ่งทั้งหมดนี้ คิมผมเชื่อว่า ทุกคืนก่อนนอนและทุกเช้าตื่นขึ้นมายังต้องถามตัวเองว่ามีศัตรูร้ายกาจที่อเมริกาหนุนหลังที่จะมาหักหลังที่จะมาโค่นเขาที่จะมาทำลายความเป็นเกาหลีเหนือของเขาหรือไม่ ยิ่งวันเราก็ยิ่งจะเห็นว่า ผู้นำเกาหลีเหนือคนนี้พลิกซ้ายพลิกขวาได้การทูตแบบคิมจองอึนนั้นสามารถเล่นเกม ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาภาษาดอกไม้กับ อริราชศัตรูอย่างอเมริกาได้และขณะเดียวกันก็สามารถพลิกมาอีกด้านหนึ่งที่จะบอกว่าผมสร้างขีปนาวุธพิสัยไกลถล่มคุณแน่นอน ถ้าคุณพยายามจะทำลายผม ดังนั้นเรายังไม่สามารถจะประเมินได้แต่ที่แน่ๆก็คือว่าปรากฏการณ์ของงานเฉลิมฉลองการสถาปนาพรรค Workers' Party พรรคคนงานที่เป็นพรรคคอมมิวนิสต์พรรคเดียวในประเทศ ครบ เจ็ดสิบห้า ปีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นทำให้เกิด หลายสัญญาณ หลายรายละเอียด ที่สะท้อนว่า กำลังมีอะไรเปลี่ยนแปลง ในเกาหลีเหนืออย่างมีนัยยะสำคัญครับ
สนับสนุนโดยแอป Blockdit ฟังพอดแคสต์ใน Blockdit ความคิดจะไม่ติดอยู่บนถนน บริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.